สิ่งหนึ่งครับที่มนุษย์ในโลกไม่สำรวจและสำรวจไม่หมดนะครับแต่หยุดสำรวจไปเพราะมีความลี้ลับอยู่ครับ วันนี้นะครับมาพูดเรื่อง ใต้ท้องทะเลใต้มหาสมุทร โลกเราเนี่ยมีน้ำเป็นส่วนประกอบเยอะกว่าพื้นโลกอีกนะครับมีน้ำเยอะแบบเยอะมากๆพื้นแผ่นดินเนี่ยมีจิ๊ดเดียว นะครับนี่ไม่รวมที่น้ำแข็งขั้วโลกจะละลาย นะครับอย่างขั้วโลกใต้แอนตาร์กติกา รู้ไหมว่าขนาดของทวีปแอนตาร์กติกาใหญ่เท่ากับทวีปเอเชีย ไม่ใช่ใหญ่แค่ประเทศเดียวนะทั้งทวีปเอเชียมันมีหลายประเทศมากเลยนะ แต่น้ำแข็งตรงนั้นน่ะนะครับแอนตาร์กติกาใหญ่เท่ากับทวีปเอเชีย นะครับ ทุกอย่างก็ละลายและน้ำก็จะเพิ่มขึ้น นะครับ มหาสมุทรนะครับ มีการพยายามสำรวจแล้ว ก็มันไม่มีอะไรให้สำรวจใต้น้ำนะจะไปสำรวจทำไมถ้าคุณคิดแบบนี้คุณฟังผมก่อนนะครับ น้ำมันเขาไปเจาะที่ไหนครับส่วนใหญ่เราจะเห็นเจาะที่ทะเล มหาสมุทรหรือทะเลใช่ไหม มันมีน้ำมันอีกเยอะมาก แต่ว่าทำไมเขาไม่ไปรู้ป่ะ นะครับ ดังนั้นมันไม่ใช่มีแค่น้ำมันครับแร่ธาตุไม่ว่าจะแร่ธาตุทองคำเพชร พลอยอะไรแร่สำคัญเนี่ยมันอยู่ใต้มหาสมุทรใต้ทะเลเยอะมากๆนะครับ เทคโนโลยีเขาสามารถเข้าไปได้ครับนะ ล่องน้ำลึกที่ลึกล่องลึกมาเรียนาอย่างเงี้ยนะครับก็มีเรือดำน้ำที่ลงไปได้แล้วถือว่าเป็นจุดที่เหมือนจะลึกที่สุดในโลกแล้วนะก็มีเรือดำน้ำของสตีเวนสปิลเบิร์ก น่าจะใช่นะครับสตีเวนสปิลเบิร์กถ้าผมพูดไม่ผิดนะถ้าพูดผิดขออภัยนะครับก็คือเขาเป็นผู้กำกับไททานิกนะครับ เขาหลงใหลในเรือดำน้ำมานานแล้วเขาก็คิดค้นสร้างมาเองจนดำลงไปในจุดที่เรียกว่าลึกที่สุดนะครับ มันมีหลายเรื่องแต่ผมจะพยายามเอาแบบ สรุปให้มันง่ายๆนะครับ ก็มีเหตุการณ์หนึ่งครับหลายคนอาจจะเคยได้ยินหลายคนไม่ได้ยินก็ฟังวันนี้ นะครับเขาไปสำรวจนะ ใต้ท้องทะเลลึกเลย เพื่อจะสำรวจทรัพยากรต่างๆว่าทะเลเนี่ยมันมีอะไร มันมีอยู่แล้วทุกคนจะอยากได้ทรัพยากรไม่ใช่เรานะ แต่คนที่บริหารประเทศระดับบนระดับสูงเนี่ยเขาอาจจะหลงไหลในการที่จะแย่งชิง ทรัพยากรของโลกมากๆแต่อะไรที่เขาเข้าไปยุ่งแล้วมันเกินอำนาจของเครื่องไม้เครื่องมือรวมถึงอาวุธเนี่ยมันเกินอำนาจเขาระดับประเทศระดับโลกก็ยังยุ่งไม่ได้เข้าไปยุ่งไม่ได้ เพราะมันเกินครับ เกินศักยภาพและอำนาจ มีครั้งหนึ่งครับ ดำลงไปในจุดที่ลึกมากๆและเขาไปเจอบางอย่างครับที่เขาจะต้องหยุดสำรวจเพราะเขาไม่รู้ว่าคืออะไรและเขารู้ว่าอันตราย คงไม่มี ความสามารถที่จะไปต่อกรสิ่งนั้นได้เขาไปเจออะไรรู้ไหมลูกกระตา ลูกตาที่ใหญ่ไม่ใช่ใหญ่เท่าหน้าผมนะ ใหญ่เท่าตึก5ชั้น10ชั้นน่ะผมก็จำไม่ได้แต่ใหญ่แบบเท่าความตึกความสูงของตึกอ่ะหลายๆชั้นเลยนะ ไม่ใช่3ชั้นแน่นอนคือผมฟังมาเนี่ยตอนผมไปศึกษาอ่านนะครับโอ้แบบ หลายชั้นน่ะขนาดแค่ลูกตาข้างเดียว นะครับเขาเจอลูกตา ที่มันใหญ่มาก เขาก็เลยต้องถอยและก็ล้มเลิกในการสำรวจใต้ท้องทะเลมหาสมุทร นะครับ ก็เลยแบบก็มีแต่รายเล็กๆรายย่อยๆที่ไปสำรวจ ระดับประเทศนะครับไม่ว่าจะประเทศอะไรนี่ก็ ยังไม่กล้าสำรวจมากนัก ถ้ายังแบบไม่สามารถที่จะระบุได้ว่าสิ่งนั้นน่ะคืออะไรและมีอะไรอยู่บ้างมันมีอะไรมากมายเลยครับเรายังสำรวจได้ไม่หมดเพราะว่ามหาสมุทรมันใหญ่กว่าแผ่นดินอีกนะครับน้ำมันใหญ่กว่าแผ่นดินที่เราอยู่อีกกันนะเราอยู่กันเนี่ยแผ่นดินมีกระจิกเดียวเองนะครับดังนั้น โลกหรือว่า water world เนี่ยมันใหญ่กว่า Earth มันใหญ่กว่าแผ่นดินที่เราอยู่กันทั้งหมดอีก ฝากไว้ให้คิดครับถ้าชอบเรื่องแบบนี้คอมเมนต์มีอะไรคอมเมนต์พูดคุยกดติดตามกันด้วยนะครับผม Powerbenz นะครับ